ยินดีต้อนรับผู้รับชมนะครับสำหรับการอัปเดต patch 6.1 วันนี้เราจะมีการพูดคุยข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดตของตัวอาวุธใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้านะครับของ HOR นะครับก็คืออาวุธ
大家的回忆
ตัวนี้เลยนะครับ
是布洛尼亚最 重要的宝。
Star of Eden World นะครับ
请传送下一行动坐标。标锁定，全武装展开。装甲阵
ตัวอาวุธนี้จะดียังไงเหมาะสมที่จะปลดกาชาไหม แล้วก็ skill มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ status เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปสรุปกันในวันนี้นะครับ โอเค เราไปดู ตัวรูปแบบการโจมตีที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากอาวุธเดิมกันก่อนนะครับ อาวุธเดิมของตัว HOR ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อาวุธนะฮะ Domain of Revelation นะครับ หรืออาวุธ 6 ดาวชิ้นนี้นี่คืออาวุธเก่านะครับ ส่วนอันนี้คืออันใหม่ Star of Eden นะครับ อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งเราไปดูท่าอาวุธใหม่กับอาวุธเก่าเปรียบเทียบกันก่อน
请传送下一行动坐标。
ในท่าการโจมตีมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือเหมือนเดิมก็ท่าปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับ
请传送下一行动坐标。
ถ้า skill อาวุธจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือ skill อาวุธจะเป็นการ
请传送下一行动坐标。
ยิงลงมาในลักษณะนี้ อันนี้คือท่า skill อาวุธใหม่ของ Star of Eden นะครับ แล้วก็ท่าที่เปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งท่าของ Star of Eden ก็คือท่าตอนที่เรากด ulti นะครับ
目标锁定，
ตอนที่เรากด ulti
全武装展开。
เรา ปกติเราใช้ skill อาวุธจะเป็นการใช้ skill อาวุธแยกออกไปนะครับ ก็คือไม่ได้นี่อะไร แต่ถ้าเราใช้ Star of Eden นะครับ พอเรากด skill อาวุธตัวน้องจะ drift ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือกดค้างได้เลยเขาจะ drift อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราปล่อยเขาก็จะหยุดนะครับ เราสามารถใช้ท่านี้ท่า skill อาวุธนี้ในการเก็บเกจ ของ HOR ได้นะครับ ในการโจมตี อันนี้คือท่าที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าเทียบกับอาวุธเก่าตัวอาวุธเก่าการโจมตีของอาวุธอ่ะมันจะมีอยู่แค่ท่าเดียวก็คือยิงลงมาที่พื้นโดยตรง
布劳尼亚
นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในร่างไหนก็แล้วแต่
抵达战场。舰长，
นะครับ มันจะยิงลงมาหามอนโดยตรงนะครับ
布劳尼行动
ก็คือจะยิงลงไปเลยอย่างนี้
舰长，请传送下一行动坐标。
ตุ้ม อย่างนี้นะครับแล้วก็
布劳尼亚，舰长，
ตอนที่เรากด ulti
请传送下一款。
skill อาวุธก็จะไม่มีการรีนะครับ ก็คือก็จะใช้ skill เดียวกันนะครับ ในลักษณะนี้ก็คือ skill อาวุธก็คือก็จะรอรีต่อเนื่อง ไปจากตรงนั้นนะครับ ก็คือรีต่อเนื่องไปเลย แล้วพอเรายิงในท่าไม้ตายก็จะยิงท่าเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ท่านี้จะเพิ่มเกรด2ขั้นนะครับ ให้ทาง HOR ความสามารถในการเพิ่มเกรดก็คือมีแค่2ขั้น ก็คือหลายคนน่าจะทราบเรื่อง skill อาวุธนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวอาวุธใหม่ก็คือสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีการ cooldown ก็คือยิงกันต่อเนื่องได้เรื่อยๆ โอเค เรามาดูเรื่อง status ของอาวุธนะครับ ตัวใหม่และเก่านะครับ ขออนุญาตเปิดเป็นไฟล์นิดนึงนะครับ ตัวอาวุธใหม่และอาวุธเก่าของตัว HOR นะครับ ตัวอาวุธ นะครับตัวอาวุธใหม่นะครับ damage ที่ทำได้นะครับจากการเปลี่ยนแปลงอาวุธนะครับก็คือใน patch หน้าของ HOR มันจะมีการเปลี่ยนแปลง 2 แบบ 2 อันก็คือ 1 อาวุธใหม่กับ 2 ก็คือ Stigmata ใหม่นะครับถ้าใครจะเปลี่ยนก็คืออัปเกรดได้ทั้ง 2 เซตเลยนะครับถ้าเอาในแง่ของอาวุธก่อน ในแง่ของอาวุธนะครับ damage ที่ การเปลี่ยนอาวุธจากเก่าไปใหม่นะครับ damage เราจะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 10% จากเดิมนะครับก็คือ damage ตอนที่เราใช้อาวุธเก่านะครับ damage ที่ test ได้ในเซตใหม่ที่เข้ามาโดยรีชูฉางแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวก Stigmata พวกอะไรแล้วนะครับ damage จะไปจบอยู่ที่ประมาณ10,900,000ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นอาวุธใหม่ damage จะไปจบอยู่ที่ประมาณ12ล้านนะครับ12ล้าน2แสนนะครับก็คือประมาณนี้ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 10% นะครับส่วนถ้าเป็นเซต Stigmata นะครับสำหรับคนที่ จะเปลี่ยนเซตด้วยเพราะว่าใน patch หน้าจะมีเซต G4 เข้ามานะครับเซต G4 ที่จะเข้ามาใหม่ก็คือเซตของ วิลลนหรือเปล่าวิลเลนอ่านผิดขออภัยคือเป็นเซต G4 ที่สามารถท่า craft ได้ในทุก ID นะครับเซตนี้จะเข้ามาเซตนี้จะเข้ามาแทนที่แอนนาโดยทันทีโดยส่วนใหญ่จะสามารถแทนที่แอนนาได้หมดนะครับเพราะเป็นเซต damage น้ำแข็งใหม่นะครับตัวถ้าเอามาใส่กับ HOR damage ที่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 5% จากเดิมนะครับก็คือเทียบกับแอนนาแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ ถ้าคุณเป็นสายที่เปลี่ยนทั้งเซตก็คือเปลี่ยนทั้งอาวุธและ Stigmata ด้วย damage ทั้งตัวของคุณน่ะจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับจากเดิมนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่จะถูกอัปเดตใน patch หน้ารูปแบบการเล่นของ skill อาวุธนี้จะแตกต่างไปจากเดิมนะครับ โดยสรุปนะครับอาวุธใหม่ Stigmata ใหม่ของตัว HOR เนี่ยจะทำให้รูปแบบการเล่นในฉากท่าไม้ตายเราสามารถกด skill ได้บ่อยขึ้นทำ damage ได้เร็วขึ้นทำ damage ได้แรงขึ้นซึ่งใครที่เป็นสาวกของ HOR หรือชอบน้องเป็นพิเศษอย่างเงี้ยแนะนำให้กดนะครับความ สรุปการให้คะแนนของตัวอาวุธนี้นะครับของตัว Star of Eden World นะครับ Star of Eden วงเล็บ World นะครับตัวนี้แอดขอให้ความน่าสนใจของอาวุธตัวนี้ อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ ตัวนี้เป็นอาวุธที่น่าสนใจมากนะจะเป็นตัวที่ปลด limit ของตัว HOR ขึ้นไปสูงมากครับ damage HOR นี่คือเพิ่มขึ้นเยอะมากจากการใช้อาวุธอันนี้นะครับรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากใครที่เป็นชอบเล่น HOR อยู่แล้วชอบตัวละครนี้อยู่แล้วไม่ควรพลาดอาวุธนี้ควรจะมีติด ID ไว้แต่ละคนที่ไม่ได้เล่น HOR บ่อยนะครับก็อาจจะข้ามไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าอาวุธนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ดีนะครับแล้วใครที่ ชอบข้อมูลในลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดด้วยนะครับก็สำหรับการสรุปข้อมูลของอาวุธตัว อาวุธใหม่ Star of Eden ของ HOR ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเค